สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับวันนี้ผมจะพามากินเกี๊ยวนะครับนี่ครับเกี๊ยวปูอัดผสมเกี๊ยวหมูนะครับ
อ้าวตอนคนขายบอกเกี๊ยวกุ้ง
ชิม อ้าวเกี๊ยวหมูผสมกุ้งนะครับแล้วก็ปูอัด
อ๋อ
พูดโทษขอโทษนะพูดผิดนะพูดผิดพูดผิด
ไม่เห็นไอ้เบนพูดว่าเกี๊ยวกุ้งนะก็งง พูดใหม่ยัง
วันนี้ผมจะพามากินเกี๊ยวหมูผสมกุ้งแล้วก็ปูอัดครับ
เออ
ชิม
สมหลายอย่างด้วย
อืม อร่อย อร่อยครับผม อร่อยครับ
ดีครับ
กินไหม
ให้ชิมมั้ย
ให้สองชิ้นเลย
ไม่เอาชิ้นเดียวพอ
อืมอร่อย อืม